สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ SukkiNam เองจ้าวันนี้เรามาเล่นเปตาเปตากันเว้ยคิวมาดูข้างหลังดิอย่างแบบเนี้ย
เรามาเล่นเปตาเปตานะครับไม่ใช่เกมอื่น
เออเฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
แล้วข้างๆเนี่ย
เดี๋ยวคนดูก็เชื่อนี่นี่ข้างนี้เป็นพิราเชนนี่พิราเชส
ฮีโร่เชสอง
เย สอันนี้คนสร้างเดียวกันนะครับ
ไม่ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เราหมายถึงเปตาเปตากับไอเกมเนี่ยมันคล้ายคลึงกันเลยว่ะ สุดแล้วเราอยู่เกมอะไรบอส
<laughs> เราอยู่กับเกมมันมันชื่ออะไรวะเกมอาเบะไนท์แมร์เว้ย
เราอยู่เกมอะไรกันแน่ <laughs> เรียกอาเบียพี่เอกอะไอโนนี้ดิ
<laughs> เออเอาเหรอโอ้ยคิวนั่งเรียนนั่งเรียนกูต้องเป็นพระเอก
เอ็งดูพระเอกญี่ปุ่น
กูต้องเป็นพระเอกญี่ปุ่นต้อง
พระเอกอนิเมะกำลังมองอยู่
พระเอกญี่ปุ่นต้องนั่งตรงนี้
โอ้โหนึกว่าไรยังอามิเดี๋ยวเหมือนฉากเปิดในเรื่องอะ
เว้ยมาแล้วว่า
อ้าว first person โอ้ยเปตาเปตาไอ้นี่มันเปิดประตูไล่แมวอ่ะทำไมมันมีท่าเดินอย่างนั้นวะ
เฮ้ยใครเปิดไมค์วะ เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย เวคอนแน
<laughs> คิวมึงเลยมึงดูดิไอ้พวกที่เหลือมันทำเหี้ยอะไรกัน
<laughs> นักเรียนบ้าอะไรเนี่ย
<laughs>
แล้ว
เอ้ยวันนี้มีสอบเว้ยนักเรียน
เฮ้ยยังดูเสียงดิ ยังดูเสียงมันยังดูเสียง
ขอจะบังคำควรแล้ววะ วะ
เอาโหเฮ้ย มันไม่เสียงครูด้วยเหรอมันเสียงคนเปิดไมค์โคตรเกรียนเลยเอ้า
เอา
ไอ้บอสเสียงอาเบะ
อะไรอ่ะ
ไอ้มันบังกันนะ
แล้วจะบังหาแม่มึงอ่ะไม่ออกไอ้เหี้ย
<laughs> อ๋อมันบอกว่าให้หาพระเพศมันได้หาพระเพศด้วยในเหมือนในเกมจริง
ไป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 หากันดีกว่าเอาเว้ยเกมนี้เราเล่นกันเป็นทีมอ่ะเล่นสิบหกคนคิวไหนวะ
คนโคตรเยอะอ่ะเอ้ยภาพสวยว่ะนี่ Open Beta เนี่ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงพระเพศพระเพศพระเพศ หุ่นตุ๊กตาวูดู
เก็บแล้วทำไงอ่ะอ๋อเอามันเอามาให้เก็บตรงนี้เหรอ
เสียงโคตร surround อ่ะ
อ๋อมันเอามันต้องเอามาเก็บตรงนี้คิว
เอ้ย อ๋อเอาแล้วคนโอ้โหคนหาแบบโคตรเยอะ
เฮ้ยจะปิดประตูทำไมล่ะไอ้เหี้ย
เราลดเสียงกันลืม เอ้ย คนตั้งสิบสี่คนเราไม่ต้องหาอะไรแล้ว
เฮ้ย
เป็นเสียงอะไรวะมีคนโดนเข้าวะคนในเซิร์ฟโคตรเยอะเลย
ใคร ใครใครโดนตอก
เอ็งเอ็งหาอย่างอื่นเลยก็ได้นะ เมื่อกี้เราเห็นอะไรวะ
กูกูเดินตามมึงอะกูกลัวด้วย เป็นเกมผีเกมเดียวที่กูยังกลัวอยู่ตั้งแต่สมัยเด็ก
เอาเพชร ไล่พวกนี้คืออยู่แต่ด้านในอะโหลอยู่ด้านในโอ้เราเห็นหัวโตแมนเราไปแล้วเราลงชั้นล่างก่อน
คิวคิวคิว
เห็นหัวโตแมนอาเบะ
คิวมันไปแล้วมันไปแล้ว
อาเบะม่วง
มันไปแล้วมันไปแล้วคิวอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เรา
เฮ้ยรอกูก่อนกูกลัว
เรา ไอไอ้โบ๊ทครบแล้วครบแล้วครบแล้ว อะไรภาษาอะไรวะ
มันบอกว่าคนผ่านสิบ
อ๋อมีคนตายไหมห้าคน เอ้ยนึกว่าสควิดเกม
เฮ้ยเออทวิตเกมแน่เลยด่านยิ้มว่ะ
ไปยิ้มต่อวะ เนี่ยสควิดเกมเนี่ย
เอ้า อะไรอะ
โอ้โห ที เอ็น ที รันมะเนี่ย
เฮ้ยกูตาย
เอาโคตรเกรียนเลยเอาเด็กมาฆ่าเองละ
อะไรอ่ะ เฮ้ยคิวคิวดู
โอ้พี่เองเออเกมมินิเกม
เฮียเฮียเฮียไอ้สัตว์เฮียโคตรเฮียเลย ชี้อย่าลงไปข้างล่างนะเว้ยอย่าลงไปข้างล่างนะเว้ย
อย่าละ มันมาเป็นมินิเกมเฉยเลยโบอส
อย่าลงไปข้างล่างนะเว้ยคนลงไปข้างล่างตายนะเฮ้ยเห็นเฮียนะมาเห็นนะมาเฮ้ย
เฮ้ยเราบัฟตัวหนืดด้วยเราบัฟตัวหนืดอยู่
เดี๋ยวมึงมึงดูนั้นดิไอ้เฮียมันตีกันเองอ่ะเฮ้
เออ
ย
เออมันเป็นสคริปต์เกมเฉยเลยวะเฮ้ยเกมผี
เอ้ยมันร่วงไปแล้ว
อ้าว
คนที่โง่เลยวะ
เฮ้ยขอขอ
อุ้ย คิวข้างล่างมีอเบะรอรอเกเกโตอยู่ข้างล่างแต่หมด
โอ้
เฮ้ย
ไอ้แย่แล้วเราติด slow ใช่เราติด slow อยู่
เฮ้ยจานนี่ไงสวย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 ไปไปแล้วมันนี่นี่มันมันไปใส่มันใส่ฝั่งนู้นแล้วมันใส่ฝั่งนู้นแล้ว
อย่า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 มาเอาเราอย่ามาเอาเรา
กูว่าใครทุกคนต้องโดน
ทำไมคนอะ
ว่าใครทุกคนต้องโดน
เดินตามเราหาพี่เหรอ
เอ้า
อ้าว
หมดแล้ว
เอาแย่ละ หรือมันเหลือแค่สองคน
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ่านไม่ออกอ่ะ
เชิ้ต อ๋อหาหารอบสอง
เอาแล้วสองคนจะหายังไงอ่ะ
เฮ้ยมันหาได้เยอะ
โห มันมืดจังวะคิว
โอ้หา มุมมุมมอง spectator นี่มันเป็นไงบ้างวะน่ะ
มันโคตรมืดอ่ะมันมองไม่เห็นหมดว้าย
เอ้ย
ว้าย
พี่เองอะ <laughs> เรือมันโผล่มา โอ้ยเอ้ยทำไมมันมีทำไมมันมีอีกตัวเดียววะ
เฮ้ยเฮ้ย มันมีมันมีเพื่อนมาด้วยคิวมันมีเพื่อนมาด้วย เฮ้ย คิวชิบหายแล้วมึง
เออ
หลังมึงอ่ะ
ไอ้บอสเราว่ามันล็อกไว้ว่ะ
คิวได้เวลายอมตายแล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะมีเส้นแดงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ย
มันมี skill อ่ะเอ้ยบ้าเอ้ยโดนดัก
โอ้โหโอ้โหคิวเหมือนในเกมเลย
โอ้ โห
จับแดงว่ะ ไอ้เหี้ยเล่นโคตรยากเลย
ได้เบสด้วย
เฮ้ยด่านเปลี่ยนด้วยว่ะ
เลยหา puppet ยาว
เอาละเอาละเกมเร็วเกมเร็วเกมเร็ว
ๆเออชั้นล่างไม่มีหุ่นเลย
โอ้ ชิบหายละ ชิบหายแล้วเพื่อนเรียบร้อยว่ะ ใครไม่รู้ตายไปแล้วคิวโอ้ขออยู่
เฮ้ยนี่เราหาไปตั้งหลายห้องทำไมเราไม่เจอหุ่นเลย
คิวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจูให้คิวเดี๋ยวกูจูให้ อ้าวไอ้เหี้ยคนญี่ปุ่นโดนแดกแล้ว
ว้าว เอ้ยเราว่าตายดาบสองหมดเลยเหรอ น่าจะระเบิดน่าจะเยอะ
คิวกูจูให้
เราเจอหุ่นแล้วหนึ่ง ทางลงไกลซะด้วยว่ะ
<laughs> กูเข้าเข้าโหมดบ้าเกมแล้วเหี้ย
แล้วระเบิดมันน่าจะแบบ
โอ้
ไอเนี่ยตายหมดเลย เราเล็งไอโชตานี่ไว้ บอสพวกเราไม่น่ารอดอ่ะแล้วว่าครั้งต่อไปพวกเราแน่เป็นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเหลือเราเหลือเองอีกดีมันเป็นอีกนี่คือตายเลยนะ
<laughs> เหี้ยเกมมันเล่นยากเนี่ยวะ
เราเราต้องหวังให้เกมมันจบครั้งเนี้ยหลังจากไอ้นี่ตายอ่ะ แล้วก็ให้เกมจบไปเลย
คิวเราเราดูแม่ง
เราตายแล้ว
เราดูแม่ง โว้วข้างล่างกินอย่างนี้นี่
มันมันกินแบบเถื่อนมากอะ จบจบจบ วันต้องจบเท่านั้น
เออ
เฮ้ยจบว่ะ เฮ้ยเอาแสดงว่ามันบังคับเหลือสองคนได้
ไม่อยากวิ่งแล้ว
เราพอรู้วิธีการรับมือกับตัวลูกน้องละเดินเดินเรื่อยๆเลย ว่าเราได้มาอีกอันละ
เดี๋ยวหาอันหนึ่งให้ก่อน
ลูกลูกน้องมันน่าจะบักไปละ
ไม่เจอเร็วไม่เจอเร็วว่ะ
มันยืนนิ่งอยู่ เราจะไม่ไปทางนั้นละ เอ้ามาเจอสมุดอีกอันนึง อ้าวผีบักปะเนี่ยทำไมมันเงียบเกเอ้ยมันเงียบเลยวะ
อ๋อมันมีตู้แอบด้วยคิวแอบตู้ได้
เอ้ามีเหรอ
เออกูเพิ่งรู้เนี่ย
เอาอย่างงี้มาเล่นง่ายดิโอ้โห ตู้แบบได้
เอาว่าชนะง่ายว่ะ
<laughs> เอ้ยทำไมหน้ามันอยู่อยู่วะไอโชตา
มัน เอ เอฟเค
เอ้ย escape
เฮ้ยชิบหายแล้ว
escape escape
แปลกๆว่ะ
ไอโชตายังอยู่อยู่เลยโชตาไม่ออก เอ เอฟ เค ยันโลกหน้า ดูแสงสีให้เป็นทางออก เราใกล้ถึงแล้วโอ้โหแล้วดูทางเฮ้ยโบ๊ทมีเสียงด้วยนึกว่าหกโมงประเทศไทย
คิวกูกูว่าเตรียมกดวิ่งอะ
โอ้ ไอ้โบ๊ทไอ้จะเริ่มเป็นเดินแบบนี้ได้วะ เกลียดเลย
ไปเลยเฮีย
อ๋อไอ้ Temple Run Temple Run Temple Run โบ๊ทคนจริงก็มองหลังโบ๊ท
โอ้โห
อะไรข้างหน้าวะ
หลบมั้งหลบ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 อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนกูว่า
โห กระโดด
อุ้ยมองยากว่ะ
เอ้ย Temple Run เฮ้ย
มองยากที่ไหนเลย เหมือนเหมือนเกมดอเลยว่ะ
บังใคร
เหมือนเกมดอเลยว่ะ
เนี่ยดอดอฟาวเดชั่น
ว้าว
อุ้ย เร็วจัด
ว้าว ว้าว เฮ้ยคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ก่อน
ขอให้โดนทีนึงแล้วไม่ตาย อยู่ดีก็ช้าพี่เองเลยนะ
คอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ <laughs> เกมตึงเฉย
<laughs> เมื่อไหร่จะหมดครับ ฮัลโหลไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย เอามีว่ะ มือเรายิ่งเปื้อนเลือดอยู่ตอนนี้เกายุงตาย
โอ้ ย
วิลายตา
เฮ้ยเฮ้ย
บด
กูตายคิวกูตาย
โดน โดนทีนึงไม่ตายโดนทีนึงไม่ตาย
เฮ้ยกูกูตายแล้วคิว ไม่ไหวว่ะเยอะเกิน
เฮ้ย motion sickness
ไม่ไหว ว่ะ
motion sickness ครับ
ไม่ไหวว่ะเยอะเกินว่ะ คิว สู้ๆ เฮียเล่นแล้วเจออ้วกเลยว่ะเฮียวันเนี้ย โอ้ยมันจะวิ่งอย่างอะไรกันนั่นวะ
motion sickness กิน โอ้ยพี่เหงื่อตายแน่เราเอ้ยรอดโอ
โอ้ยแค่รอคนเดียวก็คือรอดสองแล้วเกมนี้
้ motion sickness นะโอ้วัด
ไม่ไหวว่ะด่านครับไม่ไหวว่ะจะอ้วก เวียนหัว
เอ้ยเราเกือบตายเมื่อกี้นี้เราชนไปตั้งสองสามรอบ
โอ
อะไรไม่มีฉากจบด้วย
้ โอ้ยเกมมันก็ทำออกมาดีนะ
<laughs> มัน มันมาได้เบสมาเลยมันว้ามาได้เบส
เกมมันก็ทำออกมาดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้โบทเราเห็นฉากจบแล้วแต่ยังไม่เห็น
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเวียนหัวไม่ไหวว่ะทุกคน
ไอ้ช็อตตอนท้ายโคตรเร็วอ่ะ
เออมันเร็วจริงมันเวียนหัวเว้ยอ่ะจบคลิปเพลงตอนนี้แล้วกัน motion sickness กินได้กินแดกกูแล้วไอ้เหี้ย